วิปครีม แป้งจากโกโก้คัน และนี่ก็คือ อ้วกของกูนั่นเองล่ะ บีบไข่ใส่ลงไปแบบร้อนๆแล้วก็ใส่นมแบบไม่ต้องให้เหลือให้แดกเลย แล้วก็คนต่อไป แล้วก็ใส่แป้งโกโก้คันลงไปที่หัวบนมาใส่ อีโคนไอ้สัส ก็ใส่เกลือ เยอะๆเลย น้ำมันหมาข้างบ้าน ขี้ไปแล้วคนต่อไป ตอนนี้ได้เวลาของกูแล้ว ด้วยช้อนอันนี้แหละ เยี่ยมมาก แล้วกูก็ยังแดงต่อไป ปรับความร้อนที่สุดเท่าที่ร้อนได้ ต่อไปก็ใส่น้ำเบาหมาลงไปในกระทะ แล้วก็คลุกเคล้าให้ทั่วชิคๆเลยนะ แล้วก็ใส่ไอ้ที่กูทำลงไป หมดตี ตีไอ้สัตว์แล้วหมดแล้ว หลังจากนี้แหละที่กูทำให้หมาแดกได้ และ พลิก กูจะใช้สว่านอันนี้แหละที่ปั่นให้พ่อตาย ใส่ลงไปแล้วก็ฟันไส้พ่ออย่างเงี้ย โอเค ต่อสิกู วางจานวางจาน วาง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  แล้วก็เอาแพนเค้กน้ำปลาหวานเพื่อเหี้ยแล้วกูไม่รู้ และขี้กูเองนี่แหละที่มึงจะได้กินอย่างอร่อย รสชาติเยี่ยมมาก ทอม เอาครีมโคโดดให้กูหน่อยสิ อืม อืมอร่อยดี อืม อืม อืมเอามาให้กูแดกหน่อยอืม อืม อืม เฮ้ยมึงรู้จักมิสเตอร์เจสันเปล่าไอ้สัส นี่ก็คือนายหน้าของกูเองเนี่ย